เลยดีกว่ายาวๆ
รสต่อไปเลยก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ต้องมาต่อด้วยต้มยำกุ้งน้ำข้น
ใช่ ชอบเมื่อกี้ว่ะ อร่อย
เนาะ
<laughs> ใช่อยากกินต่อเลยเนี่ยแต่เดี๋ยวมันมีหลายรสชาติเดี๋ยวเราก็ไปชิมทีหลังกันไปต่อที่ต้มยำกุ้งเลยเดี๋ยวแกะฝาก่อนขอชิมน้ำก่อนเลย
เอาชิมเลยก่อน ใช่ โอ้ต้มยำกุ้ง ข้นๆอ่ะ
ต้มยำกุ้งกับน้ำข้นนะ
ชิมชิม
ชิมก่อน
ต้มยำกุ้งเลยอ่ะ
อันนี้ก็ดีเลยคือแนะนำว่าอย่าเทน้ำน้อยกว่านี้หรือมากกว่าที่เขากำหนดคือรสชาติมันกำลังได้เลยครับผมดีเลย
เดี๋ยวก่อน ใช่เทพอดีพอดีอ่ะ
ตามที่เขาบอกเลยนะ อุ้ยอร่อย อันนี้ก็ได้ผมว่าข้นกว่าที่เคยกินปกติคือดูมันข้นเป็นเพราะน้ำที่เขา
ข้นเลยอ่ะ
ระบุมาหรือเครื่องปรุงที่เขาใส่เขาทำให้มันข้นมาเลย
เครื่องปรุงเขา กุ้งอยู่ไหนหากุ้งอุ้ยนี่ไงเจอแล้วกุ้ง
พูดได้
เข้มข้นเขาเรียกว่าอะไร
ใส่ลูกชิ้นได้ไหม <laughs> ให้มันแบบเติม
ใส่ทำไม เขาเรียกว่าอะไรนะเผ็ดกำลังพอดีเนาะ
คือผมว่ามันข้นกว่าปกติมันข้นมากเลยนะเอาจริง
เป็นต้มยำกุ้งเลยอ่ะ หาอะไรหากุ้ง
หากุ้ง <laughs> มีกุ้งไหม
นั่นไงกุ้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี้มันเป็นอะไรเนี่ยนี่กุ้งเหรอ
กินไปแล้ว
โอ้ยอร่อยอันนี้ก็ดีโอ้ตายแล้วพอกินแล้วอยากกินต่อเนื่องเลย